อ่ะ ต่อกันนิดนึงนะฮะแก๊งนักเรียนนะเขาก่อเหตุนะครับพาพวกยิงถล่มคู่อริกันนะครับแต่ว่ามีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บนะฮะมีภาพกล้องวงจรปิดด้วยนะครับที่บันทึกเหตุการณ์ได้
ค่ะ ค่ะ
โถแล้วคนก็พลุกพล่านนะนั่นน่ะ
นี่ย่านบางนา โอ้โหนี่อันตรายมากเลยนะฮะ
ใช่ใช่
ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูเนี่ยฮะ
เนี่ย
ไปดูภาพเต็มๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ
โอ้โห
ยิงกันอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้โหนี่เหมือนแบบอุ้ยหนังอ่ะคือรถผ่านไปผ่านมาเต็มไปหมดเลยนะโอ้โห
หนังอ่ะ แล้วนี่มันไม่ได้อยู่ที่ไหนนะอยู่ย่านบางนาตรงลาซานน่ะซอยลาซานนี่มีโรงเรียนนานาชาติอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ก็ดังนี่ซอยนั้นน่ะ
ชาวบ้านภายในซอยลาซาน19ย่านบางนากรุงเทพมหานครเนี่ยก็เอาภาพกล้องวงจรปิดนะฮะที่มี ภาพของแก๊งนักเรียนอาชีวะขี่รถจักรยานยนต์2คันไล่ตามมายิงถล่มคู่อริถึงที่พักภายในซอยอุกอาจมากเลยนะครับชาวบ้านถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บ5คนนะฮะคุณผู้ชมเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ 17:30 น.ของวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา 2 วันที่แล้วนะครับก็อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกุมตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วนะฮะเนี่ยสามารถจับภาพได้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ คนหนึ่งผมยาวเนี่ยนะครับล่าสุดตำรวจนครบาลบางนาก็นำภาพกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบประวัติของผู้ก่อเหตุพบว่าเป็นนักเรียนสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งในย่านพระโขนงขณะที่มือปืนผมยาวในคลิปน่าจะเป็นรุ่นพี่นะฮะที่มาก่อเหตุเพื่อประกาศศักดาแทนรุ่นน้องต้องโชว์ไงรุ่นพี่ต้องโชว์นะใช่ไหมฮะชายผมยาวและชายอ้วนที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับคือหัวโจกเป็นรุ่นพี่ของนักเรียนช่างกล2รายที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา2คันเพื่อมาเอาเรื่องคู่อรินะครับคือนายบอยโซดาซึ่งถูกยิงบาดเจ็บในครั้งนี้นะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วส่วนหนึ่งยังเป็นนักเรียนอาชีวะอยู่ส่วนมือปืนผมยาวแล้วก็ชายอ้วนคนนี้นะฮะที่ร่วมก่อเหตุกำลังตรวจสอบว่าเป็นรุ่นพี่แถวบ้านของนักเรียนอาชีวะหรือเป็นอดีตรุ่นพี่จากสถาบันเดียวกันที่จบการศึกษาไปแล้วหรือไม่และกำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปไอ้นี่ไม่น่าจะยากในการติดตามนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ภาพชัดขนาดนี้นะคะ
นะครับ ตำรวจช่วยหน่อยนะครับถ้าไม่จับงูก็จับคนร้ายนะฮะ
ไปจับคนร้ายเถอะ
จับคนร้ายนะครับครับ
เนาะ ค่ะ
อ่า